ฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยหนึ่งจุดที่ถูกพูดถึงก็คือเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์
อืม
สัมผัสบอลไปแค่เท่าไหร่ สิบสาม ครั้งมั้ง
ครับ
ในเกมนี้นะฮะแล้วก็อยู่ในสนาม หกสิบสอง นาที
อืม
เออเป็นเป็นวันที่เงียบเอางี้เดี๋ยวเป็นวันที่เงียบเลยล่ะ
อาร์เซนอลเขา press ด้านบนดีมากนะพี่ยักษ์
ดี
คือเขาดันเอาโอเดกาเนี่ยไปเอ่อ press สูงคู่กับฮาแวส
อืมหืม
อยู่อยู่เป็นลายหนึ่ง แล้วก็อีกลายหนึ่งเขาดันไรซ์เอ่อไป
อืม ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมาบีบกับปาเต
อืมอืม
มันเลยทำให้ไอ้สองมิดฟิลด์ตรงกลางของซิตี้อย่างโรดรีและโควาซิชอะ
อืม
มันขึ้นเกมลำบาก
แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมในรายละเอียดระหว่างนั้นเนี่ยมันคือการได้เห็นเรื่องของการแก้กฎใหม่หรือเพิ่มเติมกฎใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกของของฟุตบอลอังกฤษ
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะอ่านแน่ๆไอ้เรื่องทดเวลาเนี่ยโอ้โห กดไปเท่าไหร่ตอนแรกแปดใช่ไหมฮะแล้วมีหัวชนกันอีกทดไปอีกเพิ่มไปอีก สวัสดีครับนะครับอ่าตอนนี้เข้าสู่ Main Stand Topic ของเรานะครับเรื่องเด่นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับทาง
สวัสดีครับพี่ยักษ์ครับ
Main Stand Thailand นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าชื่นชอบในของเรานะครับเป็นการสนับสนุนช่องทางของเรานะครับมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วครับให้กำลังใจให้กับทีมงานนะฮะจะได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาแบบนี้ให้กับทุกคนได้รับชมกันนะครับเปิดหัวไปเรียบร้อยครับสำหรับ Community Shield ครับนี่คือเกมที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการครับเอาแชมป์มาชนแชมป์กันนะฮะแล้วก็เป็นรายการการกุศลนะฮะ Community Shield อย่างที่เราทราบกันซีซั่นนี้เนี่ยแมนซิตี้กวาดแชมป์ไปสามแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันจึงเป็นการจับเอา แชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นคือแมนซิตี้เจอกับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คืออาร์เซนอล
ครับ
นะครับอ่า เกิดขึ้นในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับซึ่งเข้าจริงๆนะฮะถ้าเรา คุยกันในภาพรวมของเกมนะครับจริงๆเนี่ยมันมันมันแบ่ง part แบบนี้นะที่อยากชวนคุยเนี่ยหนึ่งคือเรื่องเกม สิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างอ่ะสองคือเรื่องความแปลกใหม่ ในเรื่องของกฎกติกานะฮะ เดี๋ยวค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะกันนะฮะรูปเกมก่อนเอาเข้าจริงอ่ะหลายคนหลายคนอาจจะรอคอยนะรอดูว่าเฮ้ยสามนักเตะตัวใหม่ของอาร์เซนอลเป็นแบบไหนเพราะลงตัวจริงหมดเลยนะคายฮาเวิร์ดยูเรนทิมเบอร์โดยเฉพาะเดแคลนไรซ์ที่ถูกจับตามองอย่างมากซึ่งไรซ์เนี่ย
อืม
ลงมา ด้วยเหตุผลหลักก็คือกาเบรียลเชซุสเจ็บ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และทำให้คายฮาเวิร์ดต้องขยับขึ้นไปเป็น false nine
เพราะตอนแรกเราคุยกันว่าฮาแวสจะขยับมาเล่นตรงกลางอ่าอ่า
อ่า ใช่ มันเลยทำให้พื้นที่ตรงกลางเนี่ยตอนแรกคาดว่าเฮ้ยมันจะเป็นโทมัสปาเต้หรือเดแคลนไรซ์ในการเล่นเป็นมิดฟิลด์เชิงรับปรากฏว่ามิเกล อาร์เตต้าจับลงสองคนเลยครับ
ครับ
แต่ด้วยบทบาทเนี่ย โทมัสปาเต้จะยืนต่ำกว่าอ่าจะยืนเป็นตัวรับมากกว่าซึ่งถ้าถามว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในในรูปเกมเนี่ยนะฮะ
อืม
เท่าที่นั่งดูเนี่ย คือการการ control การครองบอล ภาพมันยังชัดอยู่ที่ทางแมนซิตี้แหละนะครับ
อืม
นักเตะใหม่ก็ยังมี โควาซิชที่ลงเล่นแทนที่ของอิลคาย
มาเป็นโควาซิช
กุนโดกันเลยนะครับส่วนตัวใหม่อย่างยอสโก กวาดิโออ่ะยังไม่ทัน
อืม
เพิ่งเปิดตัวไปแต่การ control การครอบครองบอลของแมนซิตี้มันยังดูชัดเจนกว่า แต่เอาว่าความหวาดเสียวในพื้นที่สุดท้ายอ่ะ กลับกลายเป็นฝั่งของของปืนใหญ่นะเออ
อาร์เซนอลอืมอืมอืม
เอาแค่ครึ่งแรกเนี่ยเราเห็นโอกาสจากไคฮาเวิร์ดเนี่ยหลักๆนะสองครั้ง
มีโอกาสนะแต่ว่ายังยังไม่ดีพอที่หลายครั้งจะผ่านสเตฟานออเตกา
เออมีโอกาสนะ เออ ใช่ใช่ ซึ่งเป็นสองสองโอกาสใหญ่ๆเลยนะครับพูดได้เลยมันก็เลยแบบ
ครับ
เออถูกพูดถึงเหมือนกันนะว่า ฟอร์มมันยังไงแต่มันก็แค่นัดแรกเนาะเออมันยังมีอะไรให้ พัฒนาหรือหรือปรับเปลี่ยนกันได้แหละในอนาคตว่าไปส่วน Declan Rice เนี่ย อันนี้อันนี้ถ้าถามส่วนตัวนะ พี่ยังรู้สึกว่ายังยังไม่ได้ สร้าง Impact อะไรขนาดนั้นมันอาจจะด้วยบทบาทด้วยแหละ
อืม ใช่ครับ
ที่ที่อาจจะต้องยืนสูงกว่า โทมัส มากขึ้นนิดนึง
อืม
มันก็เลยทำให้ดูดูเก้ๆกังๆบ้างในในช่วงแรก
คือด้วยความที่จริงๆแท็กติกอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงเอ่อซีซั่นที่แล้วตอนที่มี Granit Xhaka เนี่ย
ๆอืม อืม
โอเคแหละปาเต้จะยืนหลักเป็นตัวต่ำแต่ว่า
อืม
Granit Xhaka เขาจะได้รับบทบาทให้ดันสูงขึ้นไปเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าหมายถึงเป็นเบอร์แปดนะฮะแล้วถ้าถ้ามีโอกาสที่จะต้องลงมาช่วยทีมเล่นเกมรับชาก้าก็จะ
ใช่ อ่าฮะ
drop ต่ำมาคู่กับปาเต้แต่ทีเนี้ยพอเปลี่ยนเป็นเดคล
อืม
n ไรซ์เนี่ย วิธีคิดในการเล่นมันจะต่างกันตรงที่ว่าไรซ์เขาจะยืนค่อนข้างจะต่ำคู่กับปาเตก่อนแต่ถ้ามีโอกาสในการสอดเติมขึ้นไปด้านบนเนี่ยไรซ์ก็จะเติมไปช่วย
นั่นแหละ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการคุ้นชินครับ
ใช่ครับ
ในในในการแบบตะบึงขึ้นไปหรือหรือรับรู้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้มันควรต้องทำอะไร
อืม
เพราะว่าบทบาทเนี่ยมันค่อนข้างคาบเกี่ยวระหว่างเบอร์หกกับเบอร์แปด
ครับ ครับ
นะฮะมันอาจต้องต้องใช้การปรับจูนนิดหนึ่งนะแต่ก็ถามันเกิดขึ้นในเกมแรกแบบนี้ยังมีเวลาในการแก้ไขเยอะมาก
อื้ม อืม
แต่คนที่พี่รู้สึกแบบเออเข้ามาแล้วแบบ ทำได้ดีเลยคือคือทิมเบอร์
อืม
ชวนทิมเบอร์แบบโอ้ ยืนเป็นแบ็กซ้ายนะเกมเนี้ย ยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับ แล้ว คือสามารถรับมือได้ดีมากๆอ่ะ รวมถึงการการออกบอลในแต่ละครั้งของทิมเบอร์คือ คือเรารู้สึกว่า มันเป็นธรรมชาติมากอ่ะไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกฝืนไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหมันมันต้องลุ้นอะไรขนาดนั้นต่อให้แบบยืนเป็นแบ็กซ้ายและเล่นด้วยเท้าขวา
อืม
ก็สามารถทำได้ดี
เขาเป็นคนที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ออกบอล
อืมอืมอืม
เอ่อจากข้างหลังขึ้นไปข้างหน้าได้ดีอยู่แล้วเหมือนกันนี่คือจุดเด่นของทิมเบอร์
ใช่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 ฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยหนึ่งจุดที่ถูกพูดถึงก็คือเออร์ลิง
ครับ
บราท์ ฮาแลนด์
อืม
สัมผัสบอลไปแค่เท่าไหร่ สิบสาม ครั้งมั้ง
ครับ
ในเกมนี้นะฮะ แล้วก็อยู่ในสนาม หกสิบสอง นาที
อืม
เออ เป็น เป็นวันที่เงียบ เอางี้เดี๋ยวเป็นวันที่เงียบเลยล่ะ
ไม่แต่ว่าส่วนหนึ่งอาร์เซนอลเขา
เออ
press ด้านบนดีมากนะพี่ยักษ์คือเขาดันเอาโอเดกาเนี่ยไปเอ่อ
ดี ดี
press สูงคู่กับฮาแวส
อืมหือ
อยู่อยู่เป็นลายหนึ่ง แล้วก็อีกลายหนึ่งเขาดันไรซ์เอ่อไป
อืม ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมาบีบกับปาเตมันเลยทำให้ไอ้สองมิดฟิลด์ตรงกลางของซิตี้อย่างโรดรีและโควาซิชอะ
อืมอืม อืม
มันขึ้นเกมลำบาก แล้วพอ
อืมหือ
เอ่อไอ้ไอ้แดนของกลางรับสองตัวของซิตี้เนี่ยขึ้นเกมไม่ได้
อืม
นั่นก็เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือด้วยความที่กลางรุกตามหน้ากระดาษของซิตี้เกมนี้เขาใช้ฮูเลียนอัลวาเรส
ครับ
แต่ฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยธรรมชาติเขาเหมือนจะเป็นกึ่งกึ่ง false nine กึ่งกองหน้า
ยืนตัวบนมากกว่าอืม
คือเขาจะถนัดไปยืนด้านบนมากกว่า
ครับ
มันก็เลยไม่ค่อย drop ต่ำมารับบอลตรงมิดฟิลด์ทีนี้ด้วยความที่เฮ้ยบอลจากออเทกาหรือว่าบอลจากเซนเตอร์มันก็ไปไม่ถึงโรดรีกับโควาซิชแล้วโรดรีโควาซิชอยู่นี่นะครับแล้วอัลวาเรสก็อยู่ห่าง
อืม อืม ใช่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 
มันก็เลยลำเลียงบอลไปถึงข้างบนได้ยากพี่ยักษ์
ไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้มันอยู่ไกลกันไปหน่อย มันไม่ได้แบบเกาะกลุ่ม
ใช่ มันไม่ได้เกาะกลุ่มกัน
อย่างที่ซิตี้เคยเล่นกันมาในการลำเลีย่งเป็นเป็น
ใช
compact แบบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแบบเนี้ย
ใช่ จนกระทั่งสุดท้ายเป๊ปเขาแก้เกมครึ่งหลังพอเอาเดอบรอยลงมา
อืม
พอเอาโคพาเมอร์ลงมาเนี่ย
อืมอืม
มันเลยเกิดสี่เหลี่ยม
อืม อืมอืม
อ่าโรรี่เอยนะครับ
แบร์นาโด
แบร์นาโดเอยอ่ามาเล่นด้วยกัน
อืม
แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเดอบรอยกับพาเมอร์ มันก็เลยทำให้กลางซิตี้มันกลับมาคุมเกมได้มากขึ้นจนกระทั่งมีส่วนกับการได้ประตูนำ
ใช่ใช่ ใช่ โคลพาลเมอร์กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยสุดที่ทำประตูได้ใน Community Shield นะครับ
ครับ
นับตั้งแต่ในยุคที่เชสฟาเบรกัสเคยทำไว้ในปี สองพันห้า ตอนนั้นเนี่ยฟาเบรกัสอายุแค่ สิบแปด ปีกับอีกเก้าสิบห้า วัน ส่วนเกมล่าสุดโคลพาลเมอร์ยิงประตูได้ในอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกับอีก เก้าสิบสอง วันนะครับก็น่าสนใจนะฮะ
อืม ครับ
เป็นเด็กที่เป๊ปปั้นมาปี สอง ปีละอ่านะ
ยิงสวยด้วยนะ
เราเราเริ่มเห็นโอกาสมากขึ้น
ยิงสวยด้วยนะ
แล้วก็มี
อืม
มีซัมเมอร์ที่ดีครับ มีส่วนสำคัญในการพาให้ทีมชาติอังกฤษนั้นคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลยุโรปชิงแชมป์อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี
พี่ยักษ์ว่าจะขึ้นไปในระดับฟิลโฟเดนได้ไหม
คนละคนละอันนี้เนาะ คนละอ่า
มันคนละบทบาทกัน
คนละบทบาทกัน
อืม
คนละรูปแบบด้วย วิธีการก็ดูแตกต่างกัน
อ่า
ความปราดเปรียว ความฉับไวกระฉับกระเฉงเนี่ยฟิลโฟเดนดูชัดกว่า
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าโคลพาลเมอร์เป็นเป็นตัวรุก inside forward ที่เล่นด้านกว้าง แล้วรู้จังหวะในการ
ใช่
ในการตัดเข้ามาเล่นข้างในอ่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วย
อ่าในการตัดเข้ามาเล่นข้างในอ่ะดี
อืมแล้วการ control บอลของโคพาเมอร์คือแย่งยากด้วยนะด้วยด้วยสรีระของเขาอยู่แล้วด้วย
เออ อ่า อาจอาจจะไม่ได้แบบดูปราดเปรียวเหมือนฟิลโฟเดนแต่ดูดูเสถียรกว่า
อืม ใช่ใช่
อ่าซึ่งต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
ต้องต้องต้องใช้เวลา แต่เชื่อว่า
ใช่
หมายมั่นปั้นมืออยู่แล้ว
อืม
คนที่เป๊ปพยายามจะผลักดันเนี่ย เราจะเห็นแบบค่อนข้างชัดอยู่แล้ว
อืม
เออให้โอกาสแล้วก็ คือเชื่อเชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้มันมีดีได้มันทำได้ดีได้
แล้ว แล้วติวจนนักเตะคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งอะ
อืม
รู้วิธีการเล่นในหลากหลายตำแหน่งหลายบทบาทอะคือรู้เกมฟุตบอล
ใช่
หลายจุดมากๆผมไปคุยถึงริโก้ลุยส์ซีซั่นที่แล้วอะ
อืม เออนะก็เล่นได้หมดอ่ะ
เออ จากฟูลแบ็กขยับมาเล่นกลางตัวต่ำขยับ
ได้หมด
invert เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออเออเป๊ปเขา
ได้หมดอ่ะเออเออ
กับดาวรุ่งเขาอะนะ
ซึ่งถ้ามองในเรื่องของการแก้เกมนะเป๊ปได้รับคำชมมิเกล
อืม ครับ
อาร์เตต้าก็ควรได้รับคำชม
อ่าใช่ใช่
ในการเปลี่ยนเอาอ่ะ บรรดาตัวสำรองที่มีตัวเลือกเยอะขึ้นน่ะขนาดทีมคือเรารู้เลยว่าโอ้โหนี่ไง
อืม
ไอ้ squad depth ที่แฟนๆของปืนใหญ่ต้องการจะเห็นนะ
อืม
คุณเห็นตัวสำรองอย่างทอสซาลงมาสมิธโรลงมาวีเอร่าลงมา
ทรอซา อืม
คือกลุ่มนักเตะเหล่านี้ มันมันสามารถเป็นตัวจริงให้กับอีกหลายๆสโมสรได้เลย
ใช่ครับ
แต่นี่คือแบบนี่แหละคุณภาพเชิงลึก
อืม
และทอสซาก็มีส่วนสำคัญในการตีเสมอได้
ครับ
ในช่วงแบบ เก้าสิบบวกสิบเอ็ดใช่ไหม
อืม ก็
โอ้โห
ทดไปค่อนข้างนานพอสมควร ไม่ใช่ค่อนข้างนานอะนานมาก
นานมากนานมากนะครับแล้วก็บทสรุปก็คือต้องไปดวลจุดโทษ
<laughs> ครับ
อาร์เซนอลชนะนะฮะ สี่หนึ่ง แมนซิตี้พลาดถึงสองคนนะทั้งเดอบรอย โรดรี
โรดรี
ซึ่ง เป็นคนที่ จริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่ามันไม่น่าพลาดแต่มันเกิดขึ้นได้ครับ
เกมฟุตบอลนะเนาะ
เกมของบอลมันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้หมดเลยคืออย่างน้อยที่สุดต่อให้มันไม่ได้เป็นแชมป์ที่สามารถเอาไปการันตีหรือบ่งบอกถึงความสำเร็จได้ชัดเจนขนาดนั้น
อืม
แต่แต่ที่มันมากกว่าของ trophy คือความมั่นใจคุณสามารถต่อสู้กับแมนซิตี้ได้อย่างสุดความสามารถและลงเอยด้วยการชนะจุดโทษได้ มันทำให้การเปิดฤดูกาลของอาร์เซนอลนั้น มันน่าจะเต็มไปด้วยความความฮึกเหิมอ่ะ
ครับ
เออความฮึกเหิม แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกๆคนภายในทีม
อืม
แต่สำหรับแมนซิตี้ก็ผมว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกมันต้อง fail อะไรขนาดนั้นนะ
ซิตี้เขาเครื่องร้อน
เขาเรื่อยๆเขาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ไม่เร็วอยู่แล้ว เขาไปเรื่อยๆของเขา เขาจะเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ไม่จำเป็นต้องนำในช่วงแรก
เออ
แต่ไปเรื่อย
เพราะสองครั้งล่าสุดเนี่ยก็ก็แพ้ในใน ในถ้วยเนี้ยในรายการเนี้ยนะคอมมิวนิตี้ชิลด์
ๆคอมมูนิตี้ชิลรู้สึกว่าซีซั่นก่อนก็แพ้ลิเวอร์พูล
แพ้ลิเวอร์พูล
ใช่
แพ้ลิเวอร์พูลนูนเยสมงไง ลูกสุดท้ายโอ้โห
อืม
เอิดกันใหญ่เลย ดาร์วินนูนเยส
ครับ
สุดท้ายไปเล่นพรีเมียร์ลีกเปิดมาอ้าวไม่กี่นัดใบแดงแล้ว
อืม
แล้วฮาแลนด์ก็กระจายไปมันไม่ได้ส่งผลถึงความความเชื่อมั่นขนาดนั้น
อืม
สำหรับพี่นะเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจใน ใน คุณภาพแล้วก็สภาพจิตใจของแมนซิตี้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วมันเหมือนแค่โอเคก็ ก็แพ้ก็แพ้เดี๋ยวเริ่มเปิดของจริงเดี๋ยวเจอกันอืมแค่นั้นเอง
อืม
อืมแต่กับของฝั่งฝั่งปืนใหญ่อะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อันนั้นอีกเรื่องแบบเป็นความฮึกเหิมที่มันเพิ่มเติม
ซึ่งซึ่งจริงๆเมื่อกี้พี่ยักษ์เอ่อมีพูดไปนิดนึงแล้วเกี่ยวกับเรื่องของไคฮาแวร์ซึ่ง
อืม อืม
มีแฟนอาร์เซนอล นะครับอาจจะบางส่วนที่อาจจะวิจารณ์
อืมอืม
ว่าเฮ้ย กองหน้ามีมากมาย นะครับแต่ฮาแวร์เอาว่าตามตรงก็คือตอนที่อยู่กับเชลซีก็เออมีปัญหาในเรื่องของการยิงประตูให้เฉียบคมซึ่ง
มันไม่คมอ่ะอ่าใช่ไหม โอกาสเยอะแต่ยิงไม่เข้า
ใช่เกมล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ก็มีให้เห็นแต่ว่าผมว่าอาร์เตต้าเขาซื้อความหลากหลายนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตั้งแต่เราคุยกันในช่วงปิดซีซั่นเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ว่าเฮ้ยฮาเวสขยับลงมาเป็นเบอร์แปดเป็นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางด้วยซ้ำอ่ะ
ซึ่ง ตัวของเขาก็พูดตั้งแต่ในในวันที่ได้ตัวคายฮาร์วัตมาว่า
อืม
คือพูดเป็นเป็นนัยสำคัญเลยว่าจะเอามาปักแทนที่ของ Granit
ชาก้า
Xhaka แน่ๆแล้วคุณจะได้
อืม
มิติในเกมรุกเนี่ยมันมาจากทั้งคายฮาร์วัต และ โอเดการ์ด
อืม
ที่ที่มีทางเลือกมากขึ้น ในวันที่ กาเบรียลเชซุสปักอยู่ด้านบนเพียงแต่ว่าไอ้ด้วยสถานการณ์ตรงนี้มันต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปแหละ
ใช่ใช่ อืม
เออช่วงหลังอ่านได้มีเอ็ดดี้เอเคเทียลงมา
ครับ
อ่ามันก็มันก็ อาจจะยังบอกไม่ได้ซะทีเดียวครับว่ามัน มันได้หรือไม่ได้เพราะมันแค่เกมเดียวเกมแรกเอง
อืม ต้องรอดูไปเรื่อยๆใช่ใช่
มันยังไม่ได้เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ คือคุณภาพของคาร์วัตอ่ะ ผมว่ามันมีอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติ การเล่นการผ่านประสบการณ์ของเขาการเล่นในระดับทีมชาติมา มันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้คลิกที่เราเห็นชัดๆว่าอ๋อนักเตะคนนี้มันเหมาะกับตำแหน่งแบบนี้จริงๆ เพราะตอนเริ่มต้นเป็นดาวรุ่งเลเวอร์คูเซ่นน่ะจริงๆอ่ะยืนยืนต่ำกว่าการเล่นเป็น false nine ด้วยซ้ำก็คือพื้นที่ที่
อืมหลังกองหน้า
เออพื้นที่ที่ อาร์เตต้าต้องการจะเห็นนั่นแหละแต่เกมนี้มันยังมันยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ก็เลยก็เลยอาจจะโดนโดนพูดถึงเยอะนิดนึงเออประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม ครับ
แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆของอาร์เซนอลก็ คือโอเคละมันบ่นได้เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติเพราะมันอ่ะพูดตรงๆคือมันก็ยังไม่เล่นไม่ดีอ่ะเออ
อ่า
มันยังยิงไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่
โอกาสขนาดนี้ทำไมมันยิงไม่ได้วะจ่อๆแบบนั้นทำไมยิงไม่เข้าอะไรประมาณนั้น
ครับ อืม
แต่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วทุกคน คิดคล้ายๆกันว่าสิ่งที่ทีมอยากได้จากคายฮาร์วัตอ่ะ มันมีความหลากหลายมากกว่านั้นซึ่งมันต้องใช้
ใช่
เวลาในการในการพิสูจน์นะ
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือข่าวเกี่ยวกับดาวิดรายาที่ว่ากันว่าอาจจะ
อ่า
มีดีลเกิดขึ้นเพื่อที่จะมาแย่งตำแหน่งแข่งขันกันกับแอรอนแรมสเดล
อืม
ซึ่งสื่อผู้สื่อข่าวนะครับของฝั่งอาร์เซนอลเขาก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การเอามาแทนแรมสเดล แต่เป็นการเอามาอ่ะกดดันแย่งตำแหน่งบางบางสื่อก็บอกว่าจริงๆแล้วแรมสเดลก็ยังพร้อมจะเป็นมือหนึ่งอยู่ด้วยซ้ำโดยที่มีรายามาเป็นคนที่กดดันอยู่ด้านหลัง
อืม อืม อันนี้ถ้าถามส่วนตัวผมยังรู้สึกแอบแปลกใจนิดหนึ่งว่าโอเคพอเข้าใจว่ามันมีข้อข้อเสนอสนใจตัวของแมตต์เทอร์เนอร์เข้ามา
อืม
คือตอนที่อยู่เบรนท์ฟอร์ดเขาเล่นสม่ำเสมอไง มันมีเหตุผลที่จะต้องย้ายมาเพื่อ จะเริ่มต้นในการเป็นมือสอง
อืม
เหรอ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็คืออาร์เซนอลนะครับซึ่งมันคือก้าวย่างสำคัญแล้วอาร์เซนอลชัดเจนว่าซีซั่นต่อไปที่จะมาถึงเนี่ย
อืม อืม
ความคาดหวังเป้าหมายและสิ่งที่ผมว่ามันมีโอกาสจะทำได้ก็คือการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก
อืม
ซึ่งถามว่าคุณขยับจากเบรนท์ฟอร์ดซึ่งโอ้โหขยับไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ก็ ก็ค่อนข้างเหนื่อยหนักอะ
อืม
กับการขยับขึ้นมาอยู่ในทีมที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก และโอกาสที่คุณจะดันขึ้นไปเป็นมือหนึ่ง ผมว่ามันก็มีโอกาสที่ ที่รายาจะคิดอย่างนั้นได้ถ้ามองถึงสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลที่ที่ว่านำตรงกับการแก่
อืม
press กับการสร้างเกมจากแดนหลัง หรือว่าการต้องการมีผู้เล่นที่ใช้เท้าดีหลายคนนะครับการดึงทิมเบอร์มาเนี่ยมันชัดเจนว่าอาร์เตต้าต้องการที่จะเซตบอลจากข้างหลัง
อืม
พาบอลขึ้นไปข้างบนให้ได้จากแดนแรก
อือหือ
แล้วผมว่านักเตะอย่างดาวิดรายานะครับกับทิมเบอร์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าไงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันก็คือจากในแดนตัวเองคุณสามารถที่จะทำให้บอลมันถูกผ่านไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้น
สร้างสร้างเกมรุกจากแนวรับของตัวเองได้เพราะว่าเป็นนักเตะที่
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
ใช้เท้าได้ดีนะมีมีเซนส์ในการออกบอลได้อย่างแม่นยำอะไรประมาณนั้นนะก็
ครับ อืมใช่ครับ
ก็ทำมามุมนี้มันก็คือการการเสริมความแข็งแกร่งนั่นแหละเป็นเป็นในเรื่องของคุณภาพเชิงลึกอย่างที่เราคุยกันแหละนะครับว่า
อ่า
อันนี้มันเป็น point ใหญ่ที่ทางอาร์เซนอลอยากอยากจะมีเพิ่มอ่ะ
ครับ
เพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมามันมันน่าเสียดายมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูแต่มันก็ต้องทำให้ทาง
อืม
แรมสเดลก็ต้องแบบ ต้องเร่งอ่ะเออต้องเร่งเครื่องขึ้นหน่อยนึง
อืม ครับผม
โชว์เซฟจุดโทษได้ก็ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับแรมสเดลพอสมควร
ใช่ครับ
นะครับ เอาเป็นว่าในภาพรวมโดยรวมของรูปเกมนะครับมันก็คือ อ่ะพูดง่ายๆก็คือมันก็คือเกมเปิดหัวอย่างหนึ่งแหละ ฝั่งของทีมที่ได้แชมป์อย่างอาร์เซนอลก็จะได้ความมั่นใจความฮึกเหิมแต่ฝั่งที่
อืม
อาจจะแพ้ในการดวลจุดโทษอย่างแมนซิตี้ก็คงไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้ fail หนักอะไรขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วของจริงมันคือสัปดาห์หน้า
ครับ
แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมในรายละเอียดระหว่างนั้นเนี่ยมันคือการได้เห็นเรื่องของการแก้กฎใหม่หรือเพิ่มเติมกฎใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกของของฟุตบอลอังกฤษ
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะอ่านแน่ๆไอ้เรื่องทดเวลาเนี่ยโอ้โห กดไปฮะตอนแรกแปดใช่ไหมฮะแล้วมีหัวชนกันอีกทดไปอีกเพิ่มไปอีก มันมาจาก ข้อของการ เพิ่มกฎก็คือจะทดเวลาบาดเจ็บให้ใกล้เคียงกับเวลาที่เสียไปจริงๆมันเลยเกิดตัวเลขแบบนี้ขึ้นมา
อืม ซึ่งมันอาจจะคล้ายกับฟุตบอลโลกที่กาตาร์
อ่าเราได้เห็นทอสซายยิงนาทีที่เก้าสิบบวกสิบเอ็ดนั่นแหละครับ
อืม
แม้ว่าจะตอนแรกยกป้ายมาทดแปดนาทีแต่ว่ามันเจ็บเพิ่มอ่ะก็ต้องทดเพิ่มไปอีก
อืม
อืมสำหรับในมุมมองของเขานะสำหรับของเป๊ปอะเป๊ปก็บอกว่าอืม มันก็ไม่ได้มีอะไร เหตุการณ์อะไรที่มันต้องทดเยอะขนาดนั้นโผล่มาแปดนาทีเขาก็ช็อกแล้ว
อืม
<laughs> นี่ก็โอ้โหยาวอีกอืม
คือล่าสุดเลยนะครับ ก่อนที่จะอัดคลิปนี้เนี่ยไม่กี่นาที
อืม
ราฟาเอล วารานเพิ่งจะทวิต
อืมเป็นไง
ในสื่อของตัวเอง ก็
อืม
คือนักฟุตบอลเนี่ย ก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อแฟนๆเพื่อสโมสรนะครับ
อืม
เพื่อทำให้เกมฟุตบอลมันออกมาสวยงามอะเนาะ
อืม
ประเด็นก็คือ เอาแค่ในซีซั่นซีซั่นหนึ่งอะเกมมันก็ลงเตะเยอะอยู่แล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้คือ จะต้อง เล่นต่อเกมนานขึ้น
อืม
ระยะเวลาในการเล่นต่อเกมอ่ะ
นานขึ้นแน่นอนครับ
มันจะยาวขึ้นกว่าเดิม
ถ้าคุณใช้ก่อนนี้นานขึ้นแน่นอนครับ
ไอเราเห็นบอลโลกอังกฤษกับอิหร่าน
เออ
นั่นคือทดกันนานมาก
อืม
พี่ย่าปกติต่อเวลาพิเศษฟุตบอลอ่ะ
อืม
ครึ่งละสิบห้านาทีใช่ไหมพี่
อือหือ
ถ้าสมมติบางทีมันทดทดไปอ่ะสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มันแทบจะเท่ากับต่อเวลาครึ่งนึงเลยนะ
ใช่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 
ผมว่านี่มันคือมันมันคือความหมายของสิ่งที่วารานกำลังจะบอกก็คือ longer game คือเกมแต่ละเกมที่มันนานขึ้นน่ะ
อืม
แล้ว
แล้วมันต้องเล่นหนักเหมือนเดิมนะอ่า
แล้วนักเตะแต่ละคนแรงเสียดทานมันจะมีมากแค่ไหนแล้วไอ้สิบ
อืมอืม
สิบเอ็ดนาทีที่ว่าเนี่ย กับทีมทีมนึงที่
อืม
เฮ้ย สกอร์มันนำตามกันแค่ลูกเดียว
อืม
แต้มที่อาจจะตัดกันได้ในการยิงนาที เก้าสิบบวกสิบเอ็ด เก้าสิบบวกสิบสอง
อืม
แรงพลังของนักเตะสมาธิหัว เอ่อ หัวที่กำลังคิดว่า เฮ้ย มันไม่ไหวแล้ว ฉัน ฉัน เขาเรียกว่าไง ฉันเพลีย สมองฉันแบบ
อืม
ไม่พร้อมจะรับอะไรแล้ว แต่คุณต้องฝืนอยู่ตรงนั้น แล้วไม่ใช่แค่เกมเดียว คุณต้องเล่นอย่างนี้ไปตลอดทั้ง
<laughs>
ซีซั่น
อ่าอ่าอ่า
คำถามคือ อันนี้ในมุมของ ของ ของแฟนบอลของของ
ของตัวนักเตะใช่ไหม
ของแฟนบอลคนหนึ่ง ถ้า ถ้าของผมที่
อ่าอ่า
ที่แทนไปในตัวนักเตะ
อ่า
เราก็จะคิดว่า อ่ะงั้นแบบนี้ เปลี่ยนตัว พี่ยักษ์ ยังไงอะ
อืม
ห้าคนโอเคมันเยอะแล้วนะแต่สมมติต่อเกมอะคุณต้องเล่น
อืม
หนึ่งร้อย
คือเฉลี่ยตอนนี้มีแตะร้อยแน่นอน
อืมหนึ่ง
ถ้าถ้าใช้แบบนี้นะ
อ่ะผมว่าอ่ะหนึ่งร้อยสิบห้านาทีพี่ยักษ์
เออ เออเออ
กลายเป็นว่าแต่ละเกมในพรีเมียร์ลีกต้องเล่นหนึ่งร้อยสิบห้านาทีอ่ะถามว่าอ่ะต่อเวลาพิเศษยังมีโควต้าพิเศษเปลี่ยนตัวเพิ่มให้เลย
อืม อืม
แบบนี้พรีเมียร์ลีก มียังไงมีอะไรที่ support นักเตะไหมคือพอผมไปอ่านทวิตวารานผมรู้สึกเข้าใจนักเตะไง
อืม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 
ว่าในขณะที่นักเตะก็พยายามเล่นเต็มที่แล้วแต่ว่า
ทุกวันนี้ก็โปรแกรมก็แน่นอยู่แล้วนะฮะเล่นกันแบบโอ้สัปดาห์กับสัปดาห์สัปดาห์กับสัปดาห์
เออ ใช่ ใช่ ใช่
ปรากฏว่าต้องมายืดระยะเวลาในการทำงานในแต่ละนัดเนี่ย ยาวขึ้นอีก
เพราะบอลโลกมันแค่ทัวร์นาเมนต์นะพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่นี่มันทั้งซีซั่นอะ
อืมเข้าใจ
แล้วคุณไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกเตะอะไรมาต้องมาเจออย่างนี้อีก
อ่ะ อันนี้แค่เกมแรกนะฮะเดี๋ยวจะมีประเด็นแบบนี้มาอีกเรื่อยๆแน่ๆตลอดทั้งซีซั่นนั่นคือเรื่องของทดเวลาบาดเจ็บสองต่อมาคือเรื่องของการควบคุม
เออ อืม
พฤติกรรมของในเขตพื้นที่เทคนิค
อืม
นั่นคือรวมถึงตัวสตาฟรวมถึงตัวผู้จัดการทีมอ่ะอย่างเกมเนี้ย โดนก่อนเลยมิเกลอาร์เตต้าเข้าไปประท้วงเรื่องของเอ้ยทำไมใบเหลืองไม่ใบเหลืองอะไรต่างๆนะผู้ตัดสินใจใบเหลืองเลย หรือแม้กระทั่งการออกมายืนยืนโค้ชอ่ะ เขาบอกเลยว่าจะมายืนแบบออๆกันอย่างนี้ไม่ได้ เช่นมีทั้งผู้จัดการทีมมีทั้งเป็นมือขวามายืนคู่กันอย่างเงี้ยลำบาก ภาพแบบนี้เราอาจจะไม่เห็นละ อย่างสมมติว่าถ้าแฟนลิเวอร์พูลนะมันก็จะมีบางช็อตบางเกมที่คล็อปกับเป๊ปไลเดอร์แล้วมันยืนมายืนพร้อมกัน
แล้วคล็อปบางทีเขาก็มี emotion ในการสั่งการ
เอออย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะ ซีซั่นนี้ไม่ได้แล้ว ต้อง ให้มันแบบว่าเป็นขอบเขตพื้นที่เทคนิคที่ที่ชัดเจน
อืม
ผู้ช่วยก็ต้องนั่งไปหรือถ้าผู้ช่วยจะยืนผู้จัดการทีมต้องถอยออกมา
อืม
เออต้องมีแบบแค่คนเดียวในการยืนตรงนั้น
อ่ะ อันนี้ อันนี้ผมเข้าใจ
อืมอืม
แต่ แต่เป็นเคสของ ของการโดนใบเหลืองจากการไปโต้แย้ง
อ่าอย่างมิเกล อาร์เตต้าโดน
อ่ะอย่างที่อาร์เตต้าโดนเนี่ย
อืม
อืม
รวมๆมันคือการควบคุมพฤติกรรม ของ พื้นที่ในเขตเทคนิค
อ่าแต่อันนี้ผม
เออ
ผมถามในมุมแฟนบอล
เออ
ต่อผู้ตัดสินอังกฤษนะฮะ
เออ
ว่าเรามีการควบคุมผู้ตัดสิน
อืม
ในการตัดสินที่บางทีมัน มันผิดพลาดจริงๆบ้างไหม
<laughs>
เช่นในกรณีที่อ่ะกีฬาอื่นมี challenge
อ่า
โอเค ถ้าสมมติว่าผู้จัดการทีม อ่ะท้วงติงนิดนึง อ่ะใบเหลืองเอาไปเลยถ้าสมมติว่าคุมอารมณ์ไม่อยู่
อืม
เอ่อ โวยหนักขึ้น อ่ะแดง คำถามคือ ผู้จัดการทีม งั้นโอเค ไม่ประท้วงก็ได้ ไม่ออกอารมณ์ก็ได้
เออ เออ
ผมกด challenge ได้ไหม
เออมีไหม
ผมเออ ผมสามารถ
ไม่น่าทันแล้วตอนนี้
ผมสามารถทำอะไรที่จะบอกได้ไหม ว่า อ่ะผู้ตัดสินควบคุม
เออ
ควบคุมนักเตะในสนามก็คุมแล้วนะพี่ยักษ์
อืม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 
ควบคุมผู้จัดการทีมด้วย ควบคุมสตาฟโค้ชด้วย
เออ
แล้ว มัน มันยังไงล่ะ
อืม
เรา เราสามารถจะตรวจสอบผู้ตัดสิน นี่คือสิ่งที่เราคุยกันไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แล้ว Community Shield เกมล่าสุดเนี่ย โอเค มันไม่มีเรื่องดราม่าตัดสินผิดพลาดแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวฤดูกาลเปิด
อืมอืม อืม มีแน่นอน
มันก็มีอีก แล้วคำถามก็คือ
มีมี
อ่ะ ถ้ามาท้วง อ่ะ งั้นเหลือง งั้นแดงแต่คุณตัดสินผิดพลาด
อืมอืม
ไม่เป็นไร
อืม
เออ อันนี้ก็เป็นอะไรที่
ผมว่าหนึ่งในตัวเร่งที่ทำให้กฎนี้มันเข้มข้นขึ้นก็คือตอนที่คล็อปโดนใบแดงนี่แหละซีซั่นที่ผ่านมา
เออ เออ
ที่ไปตะคอกโวยวายอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ก็เดี๋ยวรอดู <laughs> ข้อต่อมาคือเรื่องของล้ำหน้า
อืม
อันนี้ก็อีกอาจจะแบบเติมความชัดเจนครับว่าผู้เล่นฝ่ายรุกจะได้ประโยชน์ในการล้ำหน้าถ้าไม่เกี่ยวข้องจะไม่เป็นไรครับ
อืม
แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับเกมเมื่อไหร่ถือว่าล้ำหน้า เช่นกรณีบอลฉลับจะตั้งใจไม่ตั้งใจจะมาจากฝั่งตรงข้ามจะกระโดนเสาโดนคานกระเด้งมาโดนอะไรเงี้ยล้ำหน้าทันทีแต่มันจะไม่ล้ำหน้าถ้าหากผู้เล่นฝ่ายรับเนี่ยเป็นคนเจตนาตั้งใจเล่นบอลก็คือเหมือนที่กองหลังจ่ายไปเข้าเท้านู่นนี่นั่นต่างๆนานา
อืม อืมซึ่งซึ่งเท่าที่อ่านจากข้อมูลกฎใหม่มาเนี่ย
อืม อืม
หลักๆคือเหมือนกับกองหลัง หรือว่าฝ่ายรับนะครับ โทษทีฝ่ายรับจะต้องเหมือนกับจัดระเบียบร่างกายได้ยืน่มั่นคงเล็งเป้าว่าจะจ่ายยังไงจ่ายที่ใครอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช ซึ่ง ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันมาถึงตรงจุดที่แนทบอกว่าไอ้คำว่าตั้งใจเล่น
เออ
ท่วงท่าออกบอลมีความตั้งใจ กับบอลฉลับอะหรือเตะ วืดเตะผิดผิดเหลี่ยม มันจะตีไปแบบไหน
อืม
จะตีไปแบบตั้งใจ หรือจะตีไปแบบว่า บอลมาแค่ฉลับหรืออะไรเงี้ยมันถึงมีคำนี้ไง เอ่ออะไรนะนะมีคำว่า
ไม่ deliberate play
deliberate play
อ่าความเจตเจตนาตั้งใจเล่น
หรือ เจตนาตั้งใจเล่นกับ deflection
อืม นี่คือบอลฉลับ
ก็คือแบบบอลฉลับ
หรือว่าบางทีมาไม่ทันตั้งตัว
ไม่ทันตั้งตัวเนี่ย
แล้วก็จัดระเบียบร่างกายไม่ได้
ไอ้คำว่ามันไม่ทันตั้งตัวเนี่ยมันมีความตั้งใจแต่มันไม่ได้ทำท่าว่าเหมือนตั้งใจ
อ่ะ
จะกลายเป็นแค่ฉลับหรือเปล่า
พี่ยักษ์คือเราคุยกันด้วยด้วยด้วยทฤษฎีตรงเนี้ยอ่ะเราเราคุยกันได้นะแต่พอถึงเวลาพอเกิดภาพจริงมา
<laughs> เออ เออ
แล้วเราต้องตีเข้ากับกฎอ่ะ
เออ
มันมันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเพราะมันขึ้นอยู่กับมุมมองหรือดุลพินิจอีกแล้วครับของผู้ตัดสินว่าเขามองแบบไหนอ่ะ
เออ เออ แล้วสุดท้าย แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินสิบคนก็มองต่างกันอีก
ถูกต้อง
เหมือนเดิม
อ่ะถ้าเขาต่อให้เขาแบบมีความ ตีกรอบมาว่าไอ้คำว่าตั้งใจเล่นเนี่ยหมายถึงว่าผู้เล่นคนนั้นควบคุมลูกบอลได้
เออ เออ
สองการควบคุมคือพร้อมส่งให้เพื่อนร่วมทีมก็คือนี่แหละท่วงท่าในการออกบอลเนี่ย หันไปหาเพื่อนร่วมทีมจ่ายบอลไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยสามคือพยายามเคลียร์บอลด้วยการโหม่งหรือเตะจะโดนดีหรือไม่โดนถือว่าตั้งใจแล้ว อ่ะถ้าแบบนี้นะแต่ไอ้ข้อสามเนี่ยพอมันเกิดเหตุอะ มุมมองของความตั้งใจ ว่ากรรมการคนนี้มองว่าช็อตนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
นี่แหละ นี่แหละ
<laughs>
แล้วก็จะเป็นปัญหาอีกเหมือนเดิม เออ
เออ
ต่อให้อะเอาเข้าเอาเข้าไปในห้อง วี อาร์
เออ
ผมว่าสุดท้ายห้อง วี อาร์ ก็ตีกลับมาให้ดูจอ แล้วพอดูจอมันก็อยู่ที่ผู้ตัดสินคนเดียวในสนามเหมือนเดิมอะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เออ
ข้อต่อมาคือผู้รักษาประตูห้ามยั่วยุ
เออ
ในการดวลจุดโทษครับในการยิงจุดโทษนะฮะ ก็อันนี้เหมือนกับที่เราคุ้นชินกันมาแล้วสืบต่อมาตั้งแต่ช่วงฟุตบอลโลกเนาะ
อืม เอมี่มาร์ติเน
อะไรอย่างนั้นนะอ่าห้ามแบบห้ามแสดงทีท่ายั่วยุนี่นั่นอ่ะอ่าอันนี้ก็แบบอ่าแก้ไขอย่างเป็นทางการสักที
ส อืม อ่า อะไรอย่างเงี้ยอ่า อันนี้เข้าใจ อันนี้เข้าใจ อันนี้เข้าใจ
นะฮะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ กองเชียร์ครับ
อ่า
ห้ามร้องเพลงตะโกนหรือถ้อยคำที่มันละเอียดอ่อนที่มันแบบ
อืม
ไปส่งต่อถึงความสูญเสียของ สโมสรคู่แข่ง
อันนี้เห็นด้วย
อ่าอะไรประมาณนั้นควบคุมพฤติกรรมของกองเชียร์ให้ได้
อันนี้เห็นด้วยเต็มๆ อันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นสโมสรโดนด้วยนะ
อืม
โดนลงโทษด้วย
อืม
โดนปรับด้วย
เห็นด้วยครับ เห็นด้วย
อ่าอ่า
เห็นด้วย เห็นด้วย
ประมาณนี้ครับ ที่มันจะเกิดขึ้นในกฎใหม่
อืม
ของฟุตบอลอังกฤษ อืม
หลักๆเลยผมว่าไอ้โทษตามจริงเนี่ยแหละ หนักสุด
หนักนะแล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องล้ำหน้านี่แหละไอ้เรื่องตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนี่แหละ
จริงๆ อืม
เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีคำตอบแบบ ใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
อ้าว พี่ยักษ์
อืม
อันนี้คุยกันเล่นๆนะ
อืม
มันมีกลยุทธ์มีแท็กติกนะ
อืม
มันจะเป็นไปได้ไหมสมมติ เก้าสิบ นาทีอะกักกัน
อืม อืม
พอทด สิบ นาทีสิบนาทีนะ
อืม อืม
แรงอีกฝั่งหมดละ เอาเว้ย
อืมอืม
ตอนนี้แหละโหมมันเลย
อืม
เฮ้ย แบ็คมันหมดแรงแล้ว โหมมันเลย อาจจะมีแบบเปลี่ยนสำรองทีเดียว
เออ
สี่ คน
ในช่วง
ในช่วงทด
นาทีที่เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงนาทีเก้าสิบเนี่ย
โอเค
เนี่ย
ก็ก็ต้องปรับตัวครับ
อ่ะมันอาจจะเป็นสีสันในวงการฟุตบอล
เออ
แต่ว่า
อืม
ก็รอดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ต้องปรับตัว แต่สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมชอบอีกหนึ่งคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากว่า
เออ
เปลี่ยนกฎได้ครับ แต่ช่วยถามก่อน
ใช่
ปรึกษาปรึกษาคนที่ใช้งานหน่อยปรึกษาคนที่ใช้กฎหน่อยอะ
ใช่ ใช่
ว่าหรือจะไม่รู้อะไรจะทำโพลหรืออะไรก็ได้
เออ ทำแบบเอาตัวทงตัวแทนสโมสรมาคุยกันหน่อย
ปรึกษาหน่อย เออ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บ อ่ะเราจะแบบนี้ครับ คุณมีหน้าที่แค่ทำตาม
อืม
อืม ทั้งที่ไอ้คนใช้อ่ะนั่นแหละ คือตัวเขาตัวนักเตะอย่างวารานที่ออกมาบอกครับว่า
อืม อืม
โอ้นี่ก็จะหกสิบแมตช์ต่อต่อซีซั่นแล้วนะฮะ
ใช่
คราวนี้หมายว่าคุณคุณเพิ่มงานให้ผมอีกนะ
อืม
ระยะเวลาต่อหนึ่งเกมทุกทีอาจจะใช้สัก เก้าสิบห้านาทีตอนนี้เป็นร้อยแล้วนะ
อืม
หรืออาจจะเป็นร้อยสิบห้าไม่รู้
อืม อาจจะร้อยสิบกว่าเออ
อะไรเงี้ยเออ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
ครับ
พูดไปก็
อ่ะนะ
เขาเรียกว่าอะไร มัน มันไม่จบไม่สิ้นเอางี้ดีกว่า
สุดท้ายซีซั่นที่กำลังจะมาถึงเนี่ยอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้คำตอบว่าสิ่งที่เขาพยายามแก้เนี่ยมันจะทำให้ดราม่ามันลดลงหรือเพิ่มขึ้นกันแน่
อืมเออ เออ ไม่น่าลด
<laughs> ครับผม
เผลอๆเยอะขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
<laughs> อ้าว แต่ไม่เป็นไรครับ ดูฟุตบอลต่อไปครับ มันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงสุดท้ายก็เราก็คนดูอ่ะก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ ที่เหลือก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป ตามโอกาสและวาระที่มันเกิดขึ้น
ครับผม
นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับ Main Stand Topic นะครับ ถ้าชื่นชอบวันนี้ของเราครับเหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนโดยตรงนะครับ ก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วครับ เป็นการสนับสนุนในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมครับทาง Main Stand Thailand นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ